เลยอีก7 วัน หมดทุกท่านประมุข ของไทย พวกชาวมอญมือไว ไม่มีอะไร ละเว้น
โอ้โห ตัดหัวเขาเลยสิ
ง่ายเกินไป
เพียงออกรบครั้งหนึ่งก็ มาถึง คราวตาย เราเกิดมา นาย
น่าสงสาร
อายไม่วายไม่เว้น แล้วจะมีใคร มาช่วยเหลือ ต้องถูกเชือดเนื้อ ทั้งเป็น
จับตัวไป
ไปอยู่กับเราเชิญเสด็จพี่ค่ะ
ก่อนตายหมดตัวแน่มึง
สร้างความเสียใจกับราชบุตรแก้วฟ้า
ไม่ต้องยุ่งกูดูแลได้
ดูที่ว่าพระองค์จะเป็นหรือตายครับพี่น้องอีก7 วัน
เอ้ยฝากดูมันด้วย
ตังค์หายอ่ะ ใครเอาไปอ่ะ ไม่เป็นไร
ชมการแสดงกันต่อครับพี่น้อง